มึงไปไหนมา วันนี้มึงพากูไปเก็บเห็ด กูก็ไปกับมึง พอกูเหยียบหนาม มึงก็ไม่พากูไปหาหมอ กูอยากรู้จริงๆ ว่ามึงงกหรือมึงยังไง มึงกลัวเสียตังค่าโรงพยาบาลเหรอ พอไปดูหมอลำ มึงเห็นเด็กๆ มึงก็ขู่ยัง พอรุ่นเดียวกันกับมึง มึงก็ไม่กล้า เพราะเขาตีกัน มึงก็แล่นปะกู กูอยากรู้จัง ว่ามึงรักกูไหม มึงแอบเข้ามาเฮียนกูกี่ครั้งแล้วเนี่ย มึงออกไปเลยนะ มึงออกไปเลย